สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบริการใหม่จาก AirAsia นะคะ ผู้โดยสารที่ไม่ได้จองที่นั่งมาแล้วอยากจะเปลี่ยนมานั่งที่นั่ง hot seat แถวแรกก็สามารถทำได้แล้วนะคะ ไม่ต้องจองล่วงหน้าก็ได้มาซื้อบนเครื่องได้เลยนะคะ เรามีราคาบอกไว้มีโบรชัวร์แนะนำเรียบร้อยนะคะ hot seat ของเรานะคะ แถวหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้จองมาอยากจะนั่งที่นั่งที่กว้างขวางนะคะ สามารถที่จะเหยียดขายืดขาได้นะคะ สะดวกสบายมากๆที่นั่งนะคะ ตรงเนี้ยราคาเพียง 490 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเที่ยวบินในประเทศนะคะ 490 บาทเท่านั้น หรือว่าจะเป็นเที่ยวบินต่างประเทศ 2 ชั่วโมงขึ้นไปก็เพียง 520 บาท หรือเที่ยวบินที่แบบยาวขึ้นก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ 600 บ้าง 1,100 บ้างสำหรับ flight 4 ชั่วโมง แต่รับรองได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ส่วนที่นั่งที่เป็นแถวอื่นนะคะ2ถึง5เนี่ยก็จะราคาถูกกว่าแถว1แค่ 100 บาทเท่านั้นก็สามารถจองได้เลย สามารถติดต่อกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้เลยนะคะว่าต้องการที่จะอัปเกรดที่นั่งค่ะซื้อที่นั่งนะคะ ที่จะย้ายจากด้านหลังเบาะดำมานั่งเบาะแดงในราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาทก็สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูที่นั่งตรงทางออกฉุกเฉินกันดีกว่านะคะตรงนั้นก็กว้างเหมือนกันค่ะตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่นั่งแถว 12 และ 14 ติดทางออกฉุกเฉินของเครื่องบิน ตรงนี้ก็กว้างนะคะ ราคาเพียง 390 บาท ถ้าเป็นเที่ยวบินต่างประเทศนะคะ 2 ชั่วโมงขึ้นไปก็ 420 บาท 500 บาท แล้วก็ 800 บาทนะคะ ที่นั่งตรงแถว 12 จะบอกนิดนึงมันจะเอนเบาะไม่ได้ แต่ว่ากว้างค่ะ ค่อนข้างกว้างขวาง แต่แถว 14 นะคะ เอนเบาะได้ตามปกตินะคะ ที่นั่งก็กว้างเช่นกัน ตรงนี้จะมี legroom สำหรับคนที่ขายาวหรือว่าใครที่ที่นั่งมันว่าง ซื้อหนึ่งที่นั่งอยากจะนอนยาวก็สามารถทำได้นะคะ ที่นั่งตรงนี้นะคะสามารถดูราคาขึ้นมาได้เลยขึ้นมาบนเครื่องนะคะ มาเปิดโบรชัวร์ของ AirAsia ดูราคาก่อนได้นะคะ ถ้าอยากซื้อก็ติดต่อพนักงานต้อนรับได้ สามารถย้ายที่นั่งได้หลังจากเครื่องขึ้นไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าที่นั่งของเรามีว่างเยอะก็สามารถที่จะย้ายมาได้หลายคนได้แต่บางทีบาง flight เต็มที่นั่งมีจำนวนจำกัด อาจจะต้องรีบติดต่อลูกเรือตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ติดต่อลูกเรือก่อนได้ที่นั่งก่อนนะคะ ยังไงก็มาลองใช้บริการอัปเกรดที่นั่งกับแอร์เอเชียได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย